อ๋อ
มันก็ต้องมีเซนส์นะด้วยนะว่ามันต้องพระต้องช่วยนะ
ครับ
เขาถ้าว่าไม่ช่วยกูตายแล้วประมาณนั้นนะ
ครับ อ๋อมีใครไม่รู้เล่าให้ฟังตอนที่หลวงตาไปอินเดียที่ไปนั่งดูอะไรที่เพิงที่เขาอะไรนะฮะที่เขามีวางระเบิดนะฮะที่
ถูกเขาจะวางวันที่หลวงตาสวดนั่นแหละ
แล้วมันไม่ ใช่ฮะ <laughs> โอ้
แต่มันเลยไปอีกวันหนึ่ง
โอ้โห
หลวงตาออกมาแล้ว โอ้ยดังนะหลวงตาตอนนั้นนะดังมากเลย
โอ้โหสุดยอดเลย
อินเดียนะ ไอไอพิธีกรรมมันยังงงเลย มันวางเพียงแต่เมื่อคืนนะทำไมไม่ระเบิดวะ
แต่ไม่ระเบิดใช่
เออมาระเบิดอีกคืนนึงอะ
อ๋อที่เขาบูชาไฟที่แม่น้ำคงคา
ถูกต้อง
ที่คนเยอะๆเลย
ถูก
ราตรีไฟ
ใช่ตอนไปเมื่อกี้หลวงตาถึงไม่ไปไง
อ่า <laughs> โทษว่าแล้วหลวงตาให้พวกผมไป
ใช่ เดี๋ยวมันวางระเบิดอีกยุ่งเลย
โอ
เลยไม่ไป
้ เพราะหลวงตาลงไปข้างล่างเลยไปนั่งที่เขาวางระเบิดเลยฮะ
ตรงนั้นแหละตรงที่มันติดมันเลยแหละที่มันวางนั่นแหละ
โอ้โห ไอ้คนก่อการร้ายคงงงนะฮะ
มันมันก็จะงงอยู่แล้วเนี้ย มันก็คงไม่รู้หรอก
อืม อ๋อแล้วก็อีกอีกอันหนึ่งที่ถ้ำที่ว่ายิงระเบิดลงมาที่วัดเนี่ย
มันไม่ระเบิดหรอกตุ๊
ไม่ระเบิดอะ
ถ้าระเบิดหลวงตาไม่อยู่แล้ววัดไม่สร้างด้วย
อ๋อ
เพราะภพภูมิไม่ดูแลวัดไง
โอ้งอนแล้ว
อ้าวไม่อยู่
อืม
อ้าวพี่คุดพี่ยักษ์กุมพันแถวนั้นนะ
ครับ
นะภูมิเทวดาอากาศเทวดาแถวนั้นต้องดูแลไง
ดูแล
อ้าวเขาอยู่ก่อนเรา
ฮะ
เรามาอยู่เราไปแล้วเขายังอยู่เลยไง
อ๋อ
เออทุกอย่างไม่ที่นี่เหมือนกันไม่ใช่ของใครไง
ครับ
แต่เขาอยู่เขาก็ได้บุญไง
ครับ
เขาได้อายุเขาไงเขาสู้กับเราเขาก็ได้อายุเขา
อย่างนี้ทุกที่เราก็บอกให้เขาช่วยดูแลเราได้หมด
แน่นอนอยู่แล้ว
สถานที่
บางคนฉลาดอยู่นะช่วยเปิดไฟนะจ้าอะไรนะ
ครับ
ไปถึงมันก็เปิดไฟ ให้เราก่อนเลย ใช้ได้นะวิญญาณนะ
ครับ เอาแม้แต่บ้านเราก็มีใช่ไหมหลวงตา
มีดิ มีคนที่ไหนก็มีผีที่นั่นน่ะ ก็ผีมันไปจากคนไงตุ
ครับ
คำว่าผีมันก็ธรรมดามันเป็นจาตุมแถวนั้นลูกเทวดาอากาศปุ่มเทวดามีทั่วไปแหละถ้ามีถ้ามีคนนะ
อืม
คนกับผีอ่ะ มันสื่อกันไม่ได้ไม่มีหรอกเพราะมันผีมันไปจากคน
ครับ
เพราะนั้นเราคุยกับผีได้ ไม่ยากหรอก คุยไปมันรู้ คุยดีๆหน่อยแล้วกันเอาบุญด้วยกันทุกวันไม่ใช่เหรอเนี่ย ก็บอกไว้เดี๋ยว บอกให้เขาทำอะไรให้นิดๆหน่อยๆก็ยังดี ตามกำลังที่เขามีแหละครับ
ครับ
เขาช่วยได้ตามกำลังที่เขามี
ทำไมพักหลังๆคนถึงฝันถึงเราทุก วันหรือฝันถึงเราบ่อยครั้งเนี่ยหลวงตา พาไปนู่นบ้างพาไปนี่บ้างเนี่ย
อ้าวก็ความผูกพันเราอ่ะ
ครับ
เข้าใจไหมความผูกพันกัน อย่าลืมสวดจักรพรรดิเนี่ยมันไม่ได้ไปมันที่ใกล้ๆนะที่สวดเนี่ย มันไปตามรูปลักษณ์ที่ ทุกสาขาสร้างหลวงปู่สร้างเราสร้างไปไกลไม่สู้
ครับ
ความผูกพันเรากับมนุษย์วิญญาณทั้งหลายเนี่ย
อืม
ตู้ยังไปเข้าฝันกันเลย ตู้ก็ยังงงเลยมันไปได้ไงวะ
ครับ
เราก็นอนสบายๆอยู่นะเช้ามาก็ฝัน
<laughs>
ทุกพาไปโน่นไปนี่เผลอๆไปบอกหวยเขาอีกนะ
ครับ
ใช่ไหมล่ะ ประมาณนั้นแหละ ทุกอธิษฐานเลยวันนี้ใครโชคดีก็ฝันเห็นฉันก็แล้วกัน
อ่า ดีฮะ
อ้าวเดี๋ยวเขาก็ฝันเองฮะ มันมันบุญเขาเองไง
ครับ
บุญที่เขามีเองมันถึงเวลามามันก็มาโดยโดยทางไหนก็ได้ไง
ก็ได้ ครับอืม
อาจจะโชคอาจจะมาจาก เสียงโชคหรืออาจมาจากคนอาจจะมาจากงาน
ครับ ทุกทิศทุกทาง มีคนถามว่าแก่นความรู้ที่หลวงปู่สอนหลวงตาเนี่ยคืออะไรฮะ
คือให้รู้ตามสภาพความเป็นจริงรู้ตัวเองอะเกิดมาเนี่ยจะไปไหน จะเกิดหรือไม่เกิดกันจริงๆแต่ละบุคคลเนี่ย บางคนก็ปรารถนาเป็นผู้ใดเจ้านะจ๊ะ บางคนก็ปรารถนาเป็น ปัจเจกภูมิบางคนก็ปรารถนาไปยุคภาษี บางคนก็ปรารถนาไม่เกิดในยุคนี้
อืมครับ
มันต้องรู้มันต้องมีฐานของความรู้ไง ไม่รู้แล้วมันจะไปยังไง ใช่ไหมไม่รู้ตัวเองเกิดมา กูไม่รู้จะเอาไงกับชีวิตเลยไม่ฟังเพลงเหรอ
อ่า เอาไงกับชีวิต
ใช่ เอาไหนเกิดมาแล้วก็ต้องตายตายแล้วไปไหนล่ะ
ครับ อืม
จะไปไหนเลยจะเกิดเลยไหมล่ะ
ครับ
หรือจะเอาหล่อหรือเอาสวยอยากรู้ว่า ความสวย หนุ่มๆติดนี่มันเป็นยังไงก็อธิษฐานเอาสิ ตายแล้วเกิดก็สวยแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
ทุกอย่างมันสำเร็จที่ใจทุก เราควบคุมมันอยู่แล้วใจ ใจมันควบคุมธาตุอยู่แล้วเนี่ยอย่าไปตื่นเต้นหรอกนะกับมนุษย์ทั้งหลายเนี่ย พวกนั้นมันคิดสั้นแต่เราคิดยาวๆหน่อยแล้วกันคิดหลายภพชาติ ชาตินี้เราขนาดนี้ชาติหน้าต้องยิ่งกว่านี้
ครับ
บางคนสมัยที่อยู่ถ้ำตัวเองเป็น ใหญ่มาทั้งนั้นแล้วดูแล้วชาตินี้ทำไมมันตกกระป๋องอย่างเงี้ย ใช่ไหม มันก็ต้องทำให้ดีมาก่อนนะ ใหญ่แล้วก็ทำให้ดีนะ
เป็นกษัตริย์เป็นแม่นางเป็นเจ้านางอะไรมา
ถูก
อืม
ทำไมไม่เป็นเจ้านางทุกชาติล่ะ
อืม
เออ ก็ถูกแล้ว
ก็เกิดจากกรรมในชาตินั้นๆอืม
ถูก ก็ธรรมชาตินี้เนี่ย ตำแหน่งในโลกนี้มันเป็นของใครล่ะ
ครับ
มันไม่ได้เป็นของใครเอาตำแหน่งเอาเอาเนี่ย แม่นางธรณีแม่นางโพธิ์ศกเนี่ยไปสัมภาษณ์เขาเดี๋ยว เขาเปลี่ยนมากี่คนแล้วล่ะ
อ๋อ ก็เป็นวาระอย่างเงี้ยฮะ
โอ้โห ไม่มีเป็นของใครหรอกถูก
ครับอืม
สมบัติพัดกันชมอยู่แล้ว
ครับ
พระอินทร์พระพรหมพระยมอะไรก็นะแม้แต่มนุษย์โลกนี่แหละตำแหน่งในโลกมันไม่ใช่ของใคร
อืม
เป็นของมนุษย์เนี่ยมนุษย์ดำๆอย่างเรานี่แหละจะไปตื่นเต้นฮะ ไม่ต้องเสียใจหรอก เขาไม่ให้ตำแหน่งเราก็ไม่ต้องเสียใจหรอก
เราขอ
คิดเสียว่าข้างหน้ากูใหญ่กว่ามึงนะ
ครับ แบบเราอยากได้ตำแหน่งจากหลวงปู่เงี้ย
ใช่ เกาะโพธิสัตว์ไว้
ครับ
โพธิสัตว์เขาเวียนว่ายตายเกิดมีสิ้นสุด ถ้าเราเกาะพระอรหันต์หรือพุทธะเขานิพพานไปแล้วนะจ๊ะ อนาคตท่านจะช่วยเราไหมไหม โอ้ถ้าไม่เกิดแล้วจะไม่จะไปช่วยเราได้ไง แต่โพธิสัตว์เขา เวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับเราเนี่ย เขาจะไปช่วยเราได้ยังไงเรา หลวงตาตามหลวงปู่มานะดูประวัติเลย ตามหลวงปู่มาหลายภพชาติไม่รู้หลวงพ่อใหญ่หลวงตาก็ใหญ่ตามเลยแหละ
ตามกันติดๆเลยนะฮะ
เอาถูกแล้วหลวงพ่อเป็นกษัตริย์ เอาท่านไปแล้วเราก็เป็นสัตว์ต่อท่านที่
ครับ
เห็นยากเลยใช่ไหม
อื ม
ท่านเป็นฤาษี ท่านตายเราก็เป็นฤาษีต่อจากท่านไง
อ๋อ ลบก็ลบด้วยกัน
นี่ อ่าที่เรากดสายใยแห่งกรรมไง
ครับ
เกาะท่านไว้ไง
โอ้โห
นี่เพิ่งบอกวันนี้นะเนี่ยอย่าไปบอกใครนะเว้ย
อืม
ตามให้ถูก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 คนกันแล้วกัน ถ้าไปตามพระอรหันต์หรือพุทธะเนี่ยท่านทิ้งเราแล้วล่ะ
อยากมี อ๋อ
ก็ทำไมเกิดไม่เห็นอินเดียเหรอ
ครับ
มันไปหมดแล้วใช่ไหมเห็นไหม
อืม
มันเหมือนเก่าไหมล่ะ มีแต่เทวดาแถวนั้นเฝ้าอยู่
ครับ
ถ้าเราตามโพธิสัตว์ล่ะ ยังไงก็ท่านก็จะช่วยเราอยู่แล้วไง ตามไปตามมาขี้เกียจเกิดก็ตัดภพชาติไป มันอยู่ที่กำลังท่านบอกกำลังใจนี่แหละฝึกไปเถอะ มันก็จะรู้ว่า จะเกิดไม่เกิดจะเกิดเลยหรือไม่เกิดเนี่ยมันรู้ เพราะงั้นเขาเรียกว่าตัวรู้ได้ยังไงเนาะ ฝึกให้รู้ดิ จะไปอ่านมากอย่าไปฟังมากอ่านพอดี มันจะทำมันจะทำให้หลายท่านขั้นตอนนะ เห็นไหมไปฟังมาก็ต้องคิดไง
ครับ
ต้องพิจารณาไปอ่านมาก็ต้องคิดต้องพิจารณา ทำไมไม่สวดเลยล่ะ เข้าถึงความรู้สึกในบทสวดเลยล่ะ เข้าถึงไตรสรณคมเลยล่ะเข้าถึงจักรพรรดินะเข้าถึงหลวงปู่เลยล่ะ
ครับ อืม
มันต้องมาหลายขั้นตอนนะ จริงไหมล่ะตัวว่า เออ
เหมือน
ครูบาอาจารย์รุ่นก่อนๆนั่น ท่านไม่ได้เอาหนังสือไว้ในป่าด้วยนี่ ฤาษีดาบสเนี่ยอยู่ในป่าหลับตาอยู่งั้นมันอ่านหนังสือไหมไม่อ่านหรอก มันหลับตาอยู่งั้น ถ้าไม่มีความสุขมันจะไปหลับทำไมล่ะ เจ็ดวันมันก็ลืมตามา วับไปป่าหิมพานต์เอาไปกิน
ครับ
อาหาร อาหารที่ไปอยู่ป่าหิมพานต์ทุก กิน กินมะม่วง นิดเดียวก็ อยู่ได้เป็นเดือนแล้วทุก ท่านเรียกว่าของทิพย์ได้ไง
เพราะเหมือนว่าการ <coughs> การอ่านกับการฟังเนี่ยมันมันง่ายเหมือนกัน มัน
ใครก็ฟังได้ฟังแล้วก็จำบางทีไม่จำหรอก ฟัง ฟังแล้วทำได้อย่างที่เขา เขาที่ที่เขาเขียนไหมล่ะ
อ๋อเหมือนอ่านแล้วฟังแล้วจำมาแล้วก็เฮ้ยครับเราคลับคล้ายคลับคาก็เอ้ยเราสำเร็จแล้วเพราะเราเออเขาบอกแบบนั้น
มันก็ต้องพิจารณา เออเราสำเร็จแล้ว
<laughs> โอ้เราได้เป็นแบบนู้นแบบนี้แล้ว
สำเร็จพอฟัง ฟังแล้วสำเร็จแล้วนะเวลาโดนก็ยังด่ากันอยู่เลย
<laughs>
เวลาโดนกระทบก็ ยังขึ้นอยู่เลยโอ้ไม่ใช่แล้วทุก
อืม
ไม่ใช่
ครับ อ่าได้ข้าวก้นบาทของหลวงตามาฮะ
ไม่มีบาทด้วย
ข้าวก้นก้นจานก็ได้ฮะ
ใช่ข้าวก้นจาน
เขาถามว่าได้มาแล้วควรจะเก็บรักษาอธิษฐานอย่างไร
เอาไม่เห็นยากเลยกินดิ
กินเลยฮะ
ไปเก็บไว้ต้องเอาทำไมอ่ะ
กินเนี่ยมันหมดไงฮะ
ก็กินเลยก็ไป น้ำร้อนๆมาก็ บดแล้วก็ชงแล้วก็กินเลย
โอ้ให้มันเข้าไปในธาตุเลยนะฮะ
ถูกต้องเลย
เก็บไว้ดูเฉยๆนี่ไม่ได้อะไร
ไปเก็บไว้เดี๋ยวขึ้นลา ไม่ประโยชน์อะไร เอาก็จริงไง
อืม ครับ สวดมนต์สัพเพแผ่ให้คุณพ่อทุกวันเป็นเวลาหกเดือนแล้วทีนี้อยากทราบว่าคุณพ่อเนี่ยเขาจะเปลี่ยนภูมิไปหรือยังเนี่ยเพราะตลอดเวลาที่สวดมนต์เนี่ย
อืม
เสียงเปลี่ยนเกือบตลอดเลยนะหลวงตา
ต้องบอกก็ดิ ถ้าเปลี่ยนแล้วก็มา มาสื่อสารด้วย มาบอกด้วยอะไรประมาณนั้นอ่ะ มันไม่ยากนะไม่เห็นยากตรงไหนเลย
ครับ แล้วทำไมส่วนใหญ่รอบสองทุ่มครึ่งนะครับ สวดมนต์แล้วมองภาพหลวงปู่เนี่ยมักจะเห็นวิญญาณมาซ้อนภาพหลวงปู่วิญญาณส่วนใหญ่ก็จะเป็นญาติบ้างเป็นคนที่เรารู้จักบ้างและอยากรู้ว่าเขามาซ้อนให้เราเห็นว่าเขาต้องการอะไรฮะ
บุญนะ หลวงปู่ท่านมีบุญมหาศาล มาสอนเราได้นิดเดียวสอนหลวงปู่ได้เยอะ
อ๋อ
ก็เหมือนนึกถึงหลวงตาก็มีอยู่นิดเดียวถ้านึกถึงหลวงพ่อล่ะ เยอะไหม <laughs> เยอะเพราะนั้นอย่าไปนึกถึงหลวงตานะนึกถึงหลวงพ่อโน่น
ครับ นึกถึงสององค์เลย
สององค์ก็สองพลังงานอ่ะ
เวลานึกถึงหลวงปู่นึกถึงหลวงตาหรือนึกถึงพระจักรพรรดิเนี่ย นึกในรูปแบบไหนอะ
นึกยังไงล่ะเอาเอาแบบอย่างหลวงตาไหม
ครับ
แรกๆอ่ะหลวงตาก็ตั้งจักรพรรดิไว้บนหัว หัวเป็นจักรพรรดิ องค์ยังใหญ่วุบแวบปั๊บจักรพรรดิในอดีตอยู่ที่หัวเรา แล้วก็หลวงปู่ สองข้าง
ซ้ายขวาหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู
เราก็อยู่ตรงกลาง ก่อนหน้าเนี้ย
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ใช่ แต่นี้ก็ จักรพรรดิ หลวงปู่ก็เป็นจักรพรรดิ หลวงตาก็เป็นจักรพรรดิ
อ๋อ
มันซ้อนอย่างเงี้ย
ครับ
มันซ้อนเนี้ย
เรานึกแบบนี้ให้ได้ตลอดเวลานะ
เรานึกบ่อยๆไงสวดมนต์ก็นึกแผ่ก็นึกทำอะไรก็นึก
นึกบ่อยๆไปไหนมาไหนก็นึกทำอะไรก็นึก
ใช่มันก็ยังอยู่ละ
ทีนี้คนก็เริ่มเห็นเราว่าเรานึกอะไรมันจะเป็นแบบนั้น
ถูก อยากให้เห็นไม่ยากเราไปสวดนะคนเห็นหน่อยมันจริงไหมที่อยู่ เขาก็จะเห็นเอ๊ะเมื่อกี้หลวงตาทรงเครื่องอ่ะถูกละ
อ่าไอ้ที่เรานึกเนี่ยแสดงว่ามันจริง
ถูก
พลังงานมาจริง
หลวงตาก็พิสูจน์มันทุกเรื่องนั่นแหละ
ๆครับ เอาอย่างนี้เรานึกถึงดารานักร้องเราไม่เป็นดารานักร้องนึกถึงพระเอกนางเอก
เป็นฮะเป็นฮะ
อ๋อ
พระเอกก็อยู่ในใจแล้วตอนนี้
โอ้โห
แกะไม่ออกแล้วฮะ
<laughs>
มีสิทธิ์ทางใจแล้วล่ะ
มีสิทธิ์ทางใจ
อ่าใช่
โอ้โห
แต่ไม่ได้ใจไม่ได้กายนะได้แต่ใจ
ครับ อืม
จิตที่ใจเราไงแต่เขาจะคิดยังไงไม่รู้ แต่ใจเราเนี่ยติดแน่นอนนะ
อ๋อ เป็นสุขแล้วนะฮะอือหือ
ใช่
อันนี้ก็ติดเหมือนกัน
ถูก
แต่ติดคนละพลังงาน
ถูก
<laughs>
<laughs> เรามีสิทธิ์
มีสิทธิ์
ทุกคนมีสิทธิ์ มีสิทธิ์คิด
แต่ไม่มีเสียง
<laughs> ใช่ถูก มีสิทธิ์ติดดาราทุกคนน่ะชอบวงไหนก็นึกถึงมันก็
โอ้โห
มันมีความสุขแล้ว
บางคนถึงขั้นไปฝันเลยนะฮะ
ถูกคิดมากก็ต้องฝันแล้วล่ะ
โอ้โห <laughs>
<laughs> มีประโยชน์ไหมลูก ทำให้เรื่องติดเปล่าๆทำไมไม่อัพอัพเกรดตัวเราให้ให้สวยอยู่กับมันให้หล่ออยู่กับมัน แต่ชาติหน้านะ แต่ชาตินี้ถ้าจะหล่อต้องใช้ทรัพย์หน่อยไปยันฮี เปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนไม่ได้อย่างเดียวคือความสูง ทำยากไงสูงอะ
ครับ
จะทำให้ขายาวนะมันโหต้องตัดต่อมาตุ มันไม่ใช่ไม้ไม่ใช่เหล็กนะ <laughs> มันเป็นกระดูก
ต้องไป ทำโครงการปล่อยยีราฟอะไรเงี้ยเนาะ
เอาประมาณนั้นนะ
ทำยังไงให้อารมณ์ดีฮะหลวงตา มันยากมากเลยนะครับบอกว่าในยุคนี้ที่จะอารมณ์ดีเนี่ยเพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยมันเจออะไรก็ไม่รู้มากมายนะ
อ้าวก็สวดมนต์ไป มัน มันไม่ยากอะสุ
ฮะ
อยู่บดูในสักห้าปีฮะ พอจะมีกำลังอยู่นะ ถ้าอยู่เดือนสองเดือนอาทิตย์สองอาทิตย์กลับไปนี่ก็ไปเล่นดังเดิมแหละ ถ้ามาอยู่นี่สักห้าปีเนี่ยโทรศัพท์ก็ไม่เล่น สวดกินนอนสวดมนต์กินนอนสวดมนต์อย่างเดียวมันเพลินอ่ะ มันจิตมันก็เริ่มเป็นพรหมแล้วนะห้าปีนี่เป็นแน่นอนเลย
อืม ครับ
ถ้าทำจริงๆนะกินนอนสวดมนต์นี่นะ
อ่าแล้วถ้าไม่ได้อยู่วัดอยู่สถานธรรมคืออยู่ข้างนอกอยู่กับคนที่บ้านคนที่ทำงานโอ้มันยากที่จะอารมณ์ดีได้ในแต่ละวันนะ
โอ้โหยากแล้วทุกมัน มันมันมีคลื่นโลก ผสมไง คลื่นโลกสารพัดคลื่นแต่ว่าอยู่ไม่มีไม่มีคลื่นโลกนอกจากได้ยินเสียงก็คุยกันทางโลกแค่นั้นเอง
ครับ
ตาก็ไม่เห็น ใช่ไหมไปทางโลกเนี่ยโห นั่งรถเมล์ไปเห็นหมดเลย
อืม
ก็ไปกลับทำงานไม่รู้อะไรเป็นอะไรถ้าอยู่เนี่ยห้าปี ไม่เห็นใครเป็นแต่หลวงพี่ยังเห็นคนคนเข้าเข้าออกออก แค่เนี้ย
อืม
เออ
ครับ
อยู่กับมนต์น่ะกินนอนสวดมนต์เนี่ยขี้เกียจก็นอนขยันก็ลุกขึ้นมานั่ง ในกฎก็ได้ในเต็นท์ก็ได้
ครับ
มันอยู่ที่ ทนได้ไหมล่ะ ถ้าทนได้คุณก็มีประโยชน์ในอนาคต
ครับ
ถ้าคุณทนได้นะเป็นประโยชน์หลายภพชาติด้วยนะไม่ใช่ชาติเดียวด้วยนะ
อืม
ที่พูดเนี่ยไม่ได้พูดเรื่องชาติเดียวนะ หลายอสงไขยนะนะ
ครับ
เพราะฐานตรงนี้มันไกลนะไม่ใช่ใกล้ๆ ฐานแห่งความรู้เนี่ย เราจะรู้ว่าอาจจะตัดภพชาติในชาตินี้ก็ได้ อาจจะเป็นพุทธะอาจจะเป็นปัจเจกหรืออาจจะเป็น ประโยชน์กับโพธิสัตว์องค์ใดข้างหน้าโน่น มันอยู่ที่ตัวเอง ปัญหาอย่างเดียวกูจะทนได้ไหมเนี่ย <laughs> ก็สักไว้หน้าผากไว้ อดทนนะจ๊ะอะไรประมาณเนี้ย เวลาใครถามกันนะเอ้ยอดทน <laughs> สักไว้ทำไมเอาถ้าไม่สักพี่ก็ไม่ถามหรอกว่างั้น
ครับ
<laughs> ทำยากฮะไม่ใช่ง่ายๆหรอกสวดมนต์เนี่ยถ้าทำได้ก็สาธุด้วย
ครับ เพราะทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่เราเลือกเองเราเลือกไหนเราเราต้อง
เราต้องเข้าใจในการเวียนว่ายตายเกิดนู่น
ต้องเจอแบบนั้นนะฮะ
เราต้องเข้าใจในการเวียนว่ายตายเกิดจริงๆไม่ถูก
ครับ
เชื่อจริงๆนะ แล้วก็มีความขยันจริงๆนะแล้วก็อยากเป็นใหญ่จริงๆนะ
อืม
อยากเป็นใหญ่ทุกภพทุกชาตินะว่าไม่ใช่ใหญ่ชาติเดียว
ครับ มันก็จะมีเป้าหมายแล้วก็จะมุ่งไปทำไปทำไป
ใช่ เนี่ยที่ว่าองค์ความรู้ ความรู้ในการเวียนว่ายตายเกิดนะ
อ๋อ
พอจบแล้วก็เอาไปไม่ได้หรอกพระเจ้าก็เอาไปไม่ได้
ครับ
ท่านก็เอาไปได้แต่ความรู้สึก หลวงพ่อท่านบอกว่าไม่มีใครเอาอะไรในโลกไม่ได้หรอก
อืม
แต่เขาท่านสร้างไว้เพื่อมนุษย์สัตว์วิญญาณที่มันไม่รู้
ครับ
ที่ท่านปรารถนาใหญ่คือไม่รู้อธิบายให้มันรู้ พอมันรู้แล้วมันก็ไปฝึกเอง ถ้ามันจบแล้วมันก็เอาไปแต่ความรู้สึก มันก็ทิ้ง กรรมไว้ในโลกนะ
ครับ
เหมือนพุทธเจ้าทุกองค์อ่ะท่านก็ทิ้งไว้เนี่ยท่านไม่ได้ไปด้วยหรอก กรรมเราก็ในอดีตเนี่ย <laughs> ยังอยู่นะไม่ใช่ไม่อยู่ ยังมีชีวิตอยู่ยังอยู่นะมันจะมาเมื่อไหร่ยังไม่รู้นะกรรมทั้งดีและไม่ดีนะ ถ้าเคยทำไม่ดีไว้อาจจะม่องนะฮะ อ้าวจริงๆนะ
ครับ
เรื่องจริงนะเนี่ย
เพราะฉะนั้นความรู้มันเลยแตกต่างกันจากสิ่งที่คนอธิษฐาน
ถูกบางคนก็อยากมีฤทธิ์
ครับ
อยากมีความรู้พิเศษอะไรพวกนี้อันนี้มันเพียงพื้นฐานเฉยๆหรอก
อืม
ถ้าสวดจริงๆมีทุกคนนั่นแหละความรู้พิเศษพวกนี้
ครับ
จุดจุดต้องผ่านอยู่แล้วความรู้ความรู้จริงๆรู้การเวียนว่ายจะรู้อารมณ์ตัวเองนะ เปลี่ยนอารมณ์ได้ไวนะสามารถจะเอาพลังงานที่มีในโลกผ่านรูปนาม ให้มนุษย์ให้สัตว์ให้วิญญาณได้พวกนี้ คือประโยชน์สูงสุดอะ
อืม ที่ว่ารูปนามเราเป็นประโยชน์ที่ได้ที่ได้เกิดมา
เป็นประโยชน์นะ ต้องเข้าใจด้วยนะ
ครับ
รูปเนี่ยอย่างรูปหลวงปู่เนี่ย <laughs> ท่านไม่ได้เคลื่อนไหวนะจ๊ะ เพราะท่านเปลี่ยนแล้วแต่นาม นามธรรมคือบารมี มันยังเคลื่อนไหวตามรูปท่านอยู่ไง
ครับ
ท่านเรียกว่านามธรรม ออกจากรูปธรรม <laughs> จะไปขอท่านนะ ก็ต้องขอกับรูปท่านใช่ไหมล่ะ ประมาณนะอย่างเรามีรูปมีนาม
ครับ
เราสามารถจะ ฝึกไปไหนก็ได้ในโลกธาตุเนี่ยตอนมีชีวิตอยู่เนี่ย
อืม
ไปฉันไปกินข้าวอยู่ดาวดึงส์ยังได้เลย
ครับ
ไปทั้งตัวนี่แหละ จริงๆทุกภูมิไปได้มามนุษย์เนี่ย
ครับ
มันอยู่ที่การฝึกฝนนะ
อย่างเรื่องรูปนามอย่างการที่เราเห็นหรือสัมผัส เช่นว่าเห็นคนนี้ภายนอกเขาเป็นแบบนี้ แต่ภายในเขาเป็นอย่างนี้ ทำไมมันถึงขัดแย้งกัน ความรู้สึกที่เราเห็นเนี่ย
ก็ถูกแล้ว
เรารู้ได้ไงว่ามันใช่ไม่ใช่
ตามไปดู ตามไปพิจารณา
อ่า
ตามไปพูดคุยกับเขา
อ่า คือทดสอบความรู้สึกเราแล้วว่า เออมันเป็นแบบที่เราคิด
ใช่ บางคนรูปเนี่ย ไม่สวยนะแต่ข้างในทรงเครื่องนะทุก
โอ้โห
ไปใกล้เขาไม่ได้นะเขาบาดเลยนะเครื่องเขาอะ
ครับ <laughs> อืม
คือรูปอย่างนามอย่างเข้าใจไหม
ครับ
มนุษย์เนี่ยถ้าเราคิดอะไรขึ้นนั้นก็มากับเรามนุษย์เนี่ย มันมีหลายภูมิ บางบางคนก็ตัวเป็นมนุษย์จิตเป็นพระอรหันต์มั่งเป็นเปรตเป็นอสุรกายมั่งเป็นโพธิสัตว์มั่ง มนุษย์เนี่ย โดยการกระทำของเขาแหละ
ครับ
โดยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเขาแหละ
อืม
เพราะนั้น รูปอีกอย่างนามอีกอย่าง <laughs> ก็เหมือนเขาเห็นตัว ทำไมสู้ทรงเครื่องอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมล่ะเขาเห็นอ่ะ อ้าวก็จิตเราทรงเครื่องไง จิตเราอยู่กับจักรพรรดิอ่ะ
อืม
มันก็ทรงเครื่องอ่ะเวลาเราสวดมันก็ทรงเครื่องอยู่แล้วเวลาเราด่ามันก็เป็นยักษ์แล้ว
ครับ
ไปด่าผัวก็เป็นยักษ์แล้วล่ะด่าลูกด่าใครก็ อารมณ์ไม่ดีก็เป็นคลื่นนั่นแหละ
อ่า แล้วอย่างเห็นเราไม่ใช่เราเห็นเราเป็นคนนู้นเป็นคนนี้เป็นองค์นั้นองค์นี้
มันก็เกี่ยวข้องกับเราแหละ
อ่า
ไม่เกี่ยวกับเราคือเราแหละ
โอ้โห
สอนอยู่ไหม
ครับ
พลังงานไม่สูญไปจากไหนกรรมที่เราทำไว้ในอดีตโน้นนะมันอยู่ที่จิตเราเนี่ย มันอยู่ที่เราเนี่ยมันอยู่ที่เราเนี่ย มันอยู่ที่คลื่นเนี่ยจะออกมาแค่นั้นนะกรรมอะ
คือรูปลักษณ์ทุกภพชาติมันสามารถซ้อนในรูปนามเราได้ในชาติปัจจุบันเนี่ย
ได้สิ เพราะมันเป็นตัวเราไง อยู่ที่เราจะเอาภพชาติไหนมาแค่นี้เอง
อ๋อหรือว่าคนนั้นอาจจะเกี่ยวข้องกับเราในภพชาตินั้นๆ
ถูกหลวงตาเคยพิสูจน์แล้ว
อืม
เขาบอกหลวงตาเป็นโน่นเป็นนี่นะ หลวงตาไม่เชื่อหรอก หลวงตาก็ช่วงสวดหลวงตาก็กำหนดภพชาติตรงที่เขาบอกอ่ะเขาก็จะเห็นเอ้า หลวงตาตอนนี้ทำไมเป็นเนี่ย
อ่า
เราก็ไม่บอก
ครับ อ๋อเพราะเรากำหนดไว้แล้วก็ดูว่าเขาเห็นจริงไหม
ถูก มันก็เห็นจริงแหละเพราะว่าเราคิดคิดว่า เราจะพิสูจน์ว่าอดีตเราเป็นอะไรนะ
อืมถ้าใช่เขาต้องเห็น
ถูก
อืม
พิสูจน์ได้เนี่ย <coughs> สมัยก่อนเนี่ยเรายัง รูปภาพเนี่ยเรายัง สมัยที่เพิ่งใหม่ๆนะถ้ารูปมันเข้ากันได้จะแสดงองค์เดียวกัน
อ่าเพราะพลังงานมันซ้อนกันได้
ถูก ไม่เป็นพลังงานเดียวกันคือเป็น คลื่นเดียวกัน
อืม ครับ
มันต้องพิสูจน์ไงตุ
ก็สนุก
ถ้างั้นจะมาจุดนี้ได้ยังไง นี่บวชทำไมอ่ะใช่ไหมล่ะ
ครับ
เออ โอ้ยตอนจะบวชนะตอนทำงานก็ยังกินเหล้าทุกวันเลย มาเลิกตอนที่ไปเจอหลวงปู่ ปีแรกปีสองก็หยุดแล้วไม่กิน ไม่อยากทำร้ายตัวเองเองทำร้ายตัวเองทำไมเล่า
ครับ
ของมีพิษ
อืม
ถ้าเองอยากกินเป็นยาก็กินนิดๆหน่อยๆ
ครับ
ไม่ใช่กินจนเป็นขวดสองขวด
อ่า
เวลากินมันไม่กิน โอ้โห
มันติดลม
มันไม่หยุดหรอก
ครับ
หยุดทุกวันนี้ เนี่ยสังคมทั่วไปมันหยุดที่ไหนเวลามีงานนะ อายุสั้นทางนั้นแหละ
มันคือสิ่งที่เราเห็นและพิจารณาชัดๆว่ามันจะเป็นยังไง
ใช่ ท่านบอกว่าเอง เนี่ยเอง เองสวดมนต์เนี่ยที่ข้าแนะนำมาเนี่ยเองดูห้าปี ข้างหน้าเลย เองจะพิสูจน์ได้เลย เองดูลายมือเองดวงพวกพวกที่เกิดพร้อมกับเองเนี่ย พิสูจน์นะตุ
ครับ
พอห้าปีเองจะพิสูจน์ละโหต่างกันเลยตุ ลายมือก็เปลี่ยน หน้าตาก็แก่ช้า เพื่อนมันก็
แซงไปแล้ว
แซงแก่ แซงความแก่
<laughs>
ท่าน เองเองเนี่ย เองต้องเข้าใจว่าไอ้ความแก่เนี่ยคือมันแก่ทุกคนแหละ
ครับ
แต่เองรีบแก่ไปไหนท่านบอก ค่อยๆแก่ เพราะนั้นอยู่กับหลวงปู่นี่นะเนี่ยสวดมนต์เนี่ยอย่าแก่เร็ว
ครับ
แก่ช้าๆหน่อย คนที่จะแก่ช้าคือคนอารมณ์ดี สวดมนต์บ่อยๆนะ
เพราะเวลาไปไหนมาไหนคนเห็นหลวงตาที่ไม่ได้เจอกันนานเขาเขาก็จะบอกว่าหลวงตาเหมือนเดิมเลยไม่แก่เลยแต่ผมเนี่ยโอ้โหจะใกล้จะไล่หลวงตาทันแล้วนะ
ถูกเพื่อนกันมันมาใหม่ๆมันก็ยังหนุ่มๆอยู่
ครับ
ทำไมมาตอนนี้เอาทำไมมึงทำความแก่ได้ยังไงวะเนี่ย ทำไมมึงแก่เร็วเนี้ย แสดงมึงไม่ได้สวดมนต์ มันก็ยอมรับ
อ๋อ มันคือสิ่งที่เขาบันทึก
ใช่
ทุกวันทุกวัน
มันโกรธมั่งโลภมันเที่ยวมั่งนู่นนี่มั่นทำร้ายไง
อืม
มันก็เหี่ยวเช้ามาหน้ามันก็ไม่รีดไง
ครับ
เพราะมันกิน เพราะมันกินดึกแล้วมันก็นอน
ครับ
ตื่นมาหน้ามันก็ยับ ใช่ไหมเจอหน้ามันบอกเอ้ยเมื่อคืนเนี่ย มึง ดึกแล้วเนี่ย
ครับ
เช้าหน้ามึงยังไม่ได้รีดเลยเนี่ย
อ๋อก็เลยแตกต่างกันเพราะหลวงตาก็บันทึกทั้งบุญบุญเข้าตลอดเวลา
ใช่ ถูก
เนี่ยอืม
ท่านบอกเอ๊ะข้าข้าเสียดายใช่ไหมเสียดายภพชาติ หนแล้วนะหนก่อนโน้นนะเองติดนะชาตินี้อย่าไปติดมันมากเอาพอดี
ครับ
ก็เลย เสียใจที่เจอท่านช้าไป เจอท่านตอนอายุยี่สิบเก้า สามสิบแล้วน่าจะเจอตอนอายุสิบหก สิบเจ็ด
อ๋อ
โอ้ถ้าเจอขนาดนั้นนะโอ้ เวลาคงจะ ป่านนี้เขาไปไหนไม่รู้นะ แต่ยังดีนะดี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 กว่าไม่เจอ
นะ ดีกว่าไม่เจอฮะ
อืม พวกเรานี่ไม่เจอท่านก็จริงอะใช่ไหม แต่ยังเจอแนวทางท่านอยู่นะ
โอ้โห
แต่เจอรูปท่าน ไม่ได้เจอตัวเป็นๆหรอก
ครับ
เจอรูปท่าน ฝากชีวิตไว้กับท่านนะ
ได้เวลานะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์มีเปลี่ยนแปลงนิดนึงเดือนกุมภานะครับที่ว่าจะไปท้องสนามหลวงวันที่สิบนะครับก็เนื่องจากมีเหตุนิดหน่อยเรา ก็เป็นอันยกเลิกไปก่อนนะครับวันที่สิบเราจะไปเจอกันที่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าแทนนะครับ
ไปโรงพยาบาลนะ
ครับ
ไปแผ่ผีตามโรงพยาบาล สมัยนี้ผีมันไม่อยู่ที่วัด มันไม่อยู่ที่บ้าน สมัยเด็กหลวงตา เวลาคนตายเขาก็ตายที่บ้าน เดี๋ยวนี้คนส่วนใหญ่จะเกิดจะตายมันก็ไปโรงพยาบาล เพราะนั้น
บ้าน ศูนย์รวม
คนเกิดจะอยู่โรงพยาบาล <laughs> คนตายก็จะโรงพยาบาล
ได้
<laughs> เพราะนั้น ไปแผ่ตามโรงพยาบาล